ตรงนี้คือสถานี5แยกลาดพร้าวเขามีพื้นต่างระดับที่ เชื่อมสกายวอล์กนะแล้วคนที่เดินไม่คล่องจะทำยังไงเขามีลิฟต์นะครับผมเนี่ย ลิฟต์ลงมาตรงนี้ครับแล้วก็ลงมาที่สกายวอล์กสำหรับคนนั่งรถเข็นนะ แล้วก็ไปตามสกายวอล์กได้เลย ดีปะล่ะซึ่งจะไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าสีน้ำเงินนะสถานีพหลโยธินนั่นแหละ เนี่ยก็ไปตามสกายวอล์กนะ ระหว่างสกายวอล์กก็ได้เห็นเนี่ย ไฟของเซ็นทรัลสวยๆนะผม เลิศหรูอลังการเลยล่ะ นี่คือเมืองนะครับผม เมืองที่สวยหรู
พอดีวันนี้ออกมาเก็บแบบสำรวจค่ะ
แน่เราเชื่อมไป MRT สายสีน้ำเงินนะ สถานีพหลโยธินนั่นเอง ถ้าผมจะลากเสียงทำไม เนี่ย ซึ่งตลอดทางเขามาขายของนะไม่รู้เขาขายถูกกฎหมายหรือเปล่าถูกมั้ง และตรงข้างๆนี้คือแหล่งที่เขามาอัดรูปกันสมัยก่อนนะคนที่มาอัดรูปที่เนี้ย ก็ชอบมาอัดราคามันถูก ตรงห้าแยกลาดพร้าวนี่อัดรูปราคาถูกมาก ใครมากรุงเทพก็ต้องขึ้นมาอัดรูปนะผมตอนจบปริญญาก็ได้มากรุงเทพมาอัดที่นี่แหละเป็นรูปใหญ่โตเป็นตามกรอบติดข้างขวา ซึ่งพอเราเดิน ตามสกายวอล์กนี่ก็มาเข้าห้างยูเนียนมอลล์ก็ได้นะครับผมเนี่ยยูเนียนมอลล์ เชื่อมไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสถานีพหลโยธิน ก็ จะตรงไปก็ได้นะ ตรงไปก็ลงได้นะ เนี่ยไปเชื่อมได้เหมือนกัน หรือไปทางนี้ก็ได้นะ สำหรับคนที่จะต่อรถไฟฟ้าทางนี้ได้หรือคนที่จะนั่งรถเมล์ไปทางถนนลาดพร้าวก็มาลงตรงนี้ได้เหมือนกันเนี่ยตรงนี้เป็นป้ายรถเมล์นะ รถเมล์ที่จะไปถนนลาดพร้าวจอดเรียงรายก็อยู่ตรงนี้แหละ ซึ่งผมตอนนี้ ไม่สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้แล้วครับผม เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่านี่ ก็ต้องลงรถเมล์ครับผม นี่รถเมล์จอดรอเลย ตอนนี้ผมก็ลงไม่ได้ นักเลงขวางอยู่ นี่สายนี้ครับผม